สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องจ๋าขอยก็อยู่มุมเก่านี่นะเป็นสามทุ่มแล้วสามทุ่มแล้วนะคะ แต่ยังขี้เกียจไปอาบน้ำขี้เกียจขึ้นบ้านอยู่ ก็ตามตามคอนเซปต์เลยช่วยไม่ได้นะจ๊ะ คนจะปังนะจ๊ะ คนสิปัง คนสิเฮงคนสิรวยไปหนานะจ๊ะ ไปขี่กับพ่อเห็ดได้พี่น้องไปคลี่ก็เจอเห็ดใช่ไหมคนเฮงคนปังนะไปป่าก็ไปคลี่ในป่าก็เจอเห็ดนะจ๊ะ ไหนคิวงานไปไหนซีไหนเล่าซีไปไต้หวันก็ไปทำงานใช่ไหมคะ ไปกับแบรนด์อะไรนะจำชื่อไม่ได้จำจำไม่ได้ เออ ก็ไปทำงานแล้วขากลับก็นั่ง business เก๋ๆเนาะแล้วก็ดิวงานจบมัดจำจบวสันคอนเสิร์ตที่ไต้หวัน สิ้นเดือนตุลาเออเลิศไปอีกไหนจะกลับมาไปออกรายการแฉเอาฟินขับไปออกอีกโอ้บ่ธรรมดาเฮ็ดหยังกับจะแม่นโอ้ยมือท่องค่ะออนซ่อนเพิ่นพี่น้อง เนาะอืม <coughs> เอฟ ซี เขาว่าอย่างไรฮูบ่ เอฟ ซี เขาบอกว่า วันนี้ไม่ด่าคนวันพระใหญ่ว่าซั่นข่อยเลยว่าโอ้ยบ่เป็นด่าคนเด้เนี่ย แต่เขาเจ้าก็แฮงสึกพระกันเจ็ดแปดลูกพุ่นดอกโอ้ยเขาเจ้ายังบ่เป็นหยังเขาเจ้ายังเสยแต่เว้ยแต่คิดยากนำนางอยู่พี่น้องโอ้ขอนอกเรื่องนิดนึงเด้อคิดยากนำนางอยู่สักสึกที่เดียวแปดองค์แหมอยู่จั่งใดน้อเป็นห่วงสีกาเด้ <laughs> งั้นว่าเอาเอากลับมากลับมาวกกลับมาวกกลับมาพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดงาน ได้ดิวงานกลับมามีคอนเสิร์ตตุลาสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกเสร็จแล้วก็จะสิบห้าก็พาฟินขับไปอะไรนะ ออกแฉเหรอไปออกแฉแฉมันก็ดีเด้พี่น้องรายการทีวีเนาะคนเห็น คนเห็นทั่วประเทศใช่ไหมคะ มันบ่แม่นแวแคร์อยู่ในช่อง YouTube ที่แบบว่าเห็นเฉพาะคนเฉพาะกลุ่ม กลุ่มที่เป็นแฟนคลับที่ติดตามใน YouTube อย่างเดียวเนาะ เพราะว่ารายการแฉเป็นรายการทีวี ผู้ใดเปิดมาผู้ใดก็เห็น ยิ่งเพิ่มความดังความปังเข้าไปอีกใช่ไหมคะ แล้วก็บัดอีกอันอีกอันนึงก็อีหยังเกาะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตอยู่ไสอีกเพิ่นว่าอยู่อีหยังเกาะ วันที่ห้าบ่เออ ก็มีงานอีก มื้ออื่นก็อยู่ไสอยู่อุดรหรืออยู่ไสอีก โอ้ กิบเก๋จะมันเลิศคักเลิศแน่อย่างฟินแลนด์คาเฟ่กับปังเมนูขอยไปจอบเบิ่งเมนูขนมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็มักเฮ็ดขนมคือกันเด้ คือเมนูต้องยอมรับว่าโกกินางก็เก่งนะพี่น้องนางเก่งทุกคนเลย จัดเมนูมาเออดูเป๊ะเป๊ะเหมือนกับ อันนั้นนะคาเฟ่อันนั้นไม่รู้อะไร คุกกี้เก่าขายแต่อยู่นะผัวเก่าผุนขายอยู่คือเก่าอืมจักหน่อยสิไปอบใส่แล้วขนมเหมือนคิดอยากกันอยู่เด้อ <laughs> แล้วก็มีมีอีกอันหนึ่งพี่น้อง พูดเรื่องความปังแล้ว อันตริงโอ๊ยบ่อยากพาดพิงว่าตริงดอกเออผู้ชื่นชม ผู้ชื่นชมฟังนั่นว่าจั่งใดฮู้บ่โอ๊ยซุ่ม เอฟ ซี ตริงอิหยังซุ่มนี่นั่นน่ะ ไปใส่ใจพอพอกลัวเขาจะหมดตัวว่าสิเขาเขาหาเงินได้ทีนึงน่ะเขาตั้งกลุ่มปิดได้ทีละแสนว่าซั่นโอ้ยแสนก็แสนละแม่เอ้ยแสนก็เบิดเป็นก็สิมีแต่กลุ่มปิดอยู่หั่นบ่อันหาทางเดียว คนถ้ากินหน่วยตาเป็นกอบเว้ยเบิ่งความเป็นจริงแน่แม่อืมบ่แม่นว่ากลุ่มปิดเจ้าของนั่งไลฟ์ผู้เดียวกลุ่มปิดได้เด้ลูกน้องทีมกล้องนู่นนั่นนี่ขนาดว่าขนาดว่ามาต่างประเทศ อันภาษาโทรศัพท์ซื่อๆก็ยังเอาคนติดตามมาอีกสองเว้ยซะแน่ติเออ อันซุ่มอิหยังเขาเอิ้นว่าถ้าแม่นเว้าภาษาข้อยเด้อเฮ็ดธุรกิจบ่เป็นคิดเห็นแต่ว่าเงินเข้าอย่างเดียวบ่ได้คิดถึงต้นทุนว่ามันมีค่าใช้จ่ายหยังแหน่อันแม่นไลฟ์สดได้ไอ้หยังก็เฮ็ดกลุ่มปิดได้ทีละแสนก็สร้างแล้ว คนท่ากินหน่วยตาเป็นกอบอยู่ อืมอันคือน้ำออกบ่ออกบ่หน่อยๆบาดนี้หลายคนหุ่มไปกินมันแล้งพี่น้องมันแล้งมันแล้งหุ่มกินน้ำอยู่บ่อเดียวเว้ยอืมได้เป็นล้านก็บ่ยั่งดอกอย่าว่าก็ให้เป็นห่วงให้เป็นใยนำแน่เขาเป็นห่วงนั่นแหละเขาเขาบอก เออบ่เป็นห่วงเขาบ่บอกดอกก็เคยเป็นติดตามมาอยู่เนาะเออ ก็ห่วงใยแหละ ถึงใส่ใจอยู่ทุกวันนี้นะจ๊ะอืมต้องฟังเบิ่งแล้วก็พิจารณานำตัวบ่แม่นว่าสิ อัน เอฟ ซี ก็สิซิกงิกซิกงิกไปอย่าไปใส่ใจเขาเถอะเอาชีวิตเจ้าให้พวกเจ้าให้รอดก่อนห้วยก็สิรอดตัวเขามานอนเว้าแวบๆอยู่นี่เนาะแม่เอ้ยเออก็สิรอดตัว อืมรอดบ่รอดขี่เครื่องบินมาขี่อยู่พี่ละวะเออนั่นนั่นไปแล้วล่วงแล้ว <laughs> ล่วงแล้วขออภัยด้วยจ้ะเด้อขออภัยนะจ๊ะพูดจาไม่สุภาพไปบ้าง มันอารมณ์มันพาไปเนาะมันไปเวินๆเลยมื้อนี้แฮ่งวันศีลพี่น้องวันศีลแหมอืมวันศีลวันศีลใหญ่อืมศีลก็ศีลโลดเถาะเว้าพื้นบ่เลือกวันศีลวันพระดอก อืมปล่อยโลดอืมแต่ผู้เขาเจ้าไอ้นี่เขาเจ้าก็ไปสึกพระดอกเขาบ่ได้ไปสึกไผดอกหวะอืมโอ้ยเนาะนั่นล่ะพี่น้อง มามาออนซอนสาดนำผู้เพิ่นปังว่าซั่นดอกเออไปไสก็ได้งานไปนั่นไปนี่ก็ได้งาน อันก็รอปีหน้ายุโรปนะจ๊ะยุโรปนะจ๊ะน่าจะเป็นเยอรมันเนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้แหละเออคอนเสิร์ตเพิ่นใหญ่พี่น้องเพิ่นเอาไมค์พัชรีมากับคนแตกโคบโคบไผบ่ทันเห็นคลิปไมค์พัชรีมายุโรปเด้อย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าข่อยว้ายคนล้นหน้าเวทีติบนี่ข่อยว่าแม่นบ่ทนสิเอา อืมรอบอันพยบมาเมื่อกี้ยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนั้นเด้ถ้าเบิ่งโลดถ้าไอ้เคยเล่าเพิ่นเอามานี่ถ้าเคยเล่าเพิ่นเอามานี่โอ๊ยข่อยอยากหัวโลดแล้วว่า ม่วนกุ๊บพู้นล่ะ อืมม่วนกุ๊บ อันมีแม่ใหญ่นั่นว่าข้อยเขาบ่รู้จักเขยลาวข้อยอยู่ยุโรปมาเอาแล้วแต่เจ้าจะสาว อืม อันแม่นเจ้ารู้จักเจ้าก็สิมีแฮงออกจากเรือนบ่บุแนมเบิ่งว่าซั่นบ่แม่นหลังค่อมแล้วบ่เออโอ๊ยไม่เอาไม่แซะคน เราเป็นคนน่ารักเนาะเราเป็นคนน่ารักเราจะไม่พูดอย่างนั้นไว้จูนสตินิดนึง นี่ล่ะพี่น้อง มาออนซอนเพิ่นเพิ่นหมานเพิ่นปังผู้เพิ่นหมานเพิ่นปังเนาะเออ ไปละจ้าเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังใหม่เด้อเออบ๊ายบาย <laughs>